สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ชายไทยเกมเมอร์ก็จะมาเล่นเกม Call of Duty Black Ops นะครับอันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ชุดที่3ของค่าย t r e y a r c แล้วนะซึ่งผลงานก่อนหน้าน,นั้นก็จะเป็น Call of Duty ภ a r t า3นะครับที่ทำมาเพื่อลงแค่คอนโซลอย่างเดียวนะไม่มีลงใน PC นะแล้วก็ เกมหนึ่งก็จะเป็น Call of Duty World at War ที่ผมเคยทำไว้เมื่อคราวก่อนนั่นเองนะโอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลยแล้วกันแคมเป็นนะครับอันนี้ได้ทดลองเล่นดูไปก่อนหน้านั้นแล้วนะว่ามีปัญหาอะไรอะไรหรือเปล่านะ it, เริ่มเริ่มเกม new game no <one> เลยแล้วกัน <Just you. S 1> จะมี U C ระดับนะครับระดับแรกรีคูดจะง,ง่ายสุดนะ เปกูร่าจะระดับปานกลางนะครับอาร์เดนจะยากขึ้นมันหน่อยแล้วก็เวทแ,แลนด์ยากที่สุดนะครับก <c oughs> ็ช่องของผมก็เนง่ายสุดเลยแล้วกันบ <c oughs> ิคคูดนะครับไม่ต้องซีเรียสซีเรียสอะไรมากนะ <c oughs> ตื่นขึ้น <c oughs> ตื่นเร็ว <am> ฉันอยู่ที่ไหนเลสนอปอยู่ที่ไหน ้องตอบคำถามของเราเข้าใจไหมนายชื่ออะไรปักทองสังขยานะครับโอ้โยโดนช็อตไข่โอ้หโดนไข่พองมาแล้วชื่ออเล็กซ์เมสันครับเกิดที่เฟย์แบงส์อลัสก้าปี1961นะเคยร่วมงานกับหน่วยสังหารของ CIA นะโอ้ยช็อตไข่แล้ว เออถูกก็ถูกถานีเยานมีแพ่แพร่สัญญาณตัวตัวเลขตัวเลขที่เขาพูดถึงคืออะไรก็ไม่รู้นะทำดักกวิตได้ไหมโอ้ยโโกำลังนึกอยู่ช็อตไข่กูแล้วอิซาดิตเรามาเริ่มกันเริ่มต้นตรงที่คิวบาปี1961ที่เบย์ออฟพิกสนะครับ ทอดไข่พองหมดแล้วฉันรว่นายโกหกปีห a y of p นัเกิดเสีดขึ้นฉันรู้ว่านายร่วมงานกับบูสแล้วโบแมนจิวบาปีหกหนึ่งนะ Duckovich. Castro. I dumb Duckovich. We went in to kill Castro. Oh, I have The police are going to be here soon. Let's make this quick. Woods. It's been a while. Not enough, Carlos. You know Bowman, right? Hey, i Carlos, i What's up, Carlos?

Oh, ahora yeah. oh, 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 oh. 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 i'm like I who you speak cool words yeah, all, right. Yeah, mm -hmm. all right everything is ready gear up boys say about the carlos my men will dispose of the bodies M. <What> Songs. Lay down covering fire. We fight our way through the streets. Mason, on me. Let's go. Hey, Louis. I boom Miller up. Okay, Move up the take the right. นี่นะบุ้มไปเลยรถตำรวจภาษีกูไม่สนครับทำลายหมดไปเลยรถตำรวจมานี่นะบุ้มไปเลย โอเคปะลุยกันต่อปุ๊บไปเลยโอเคบายบายบายโอ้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 ยยิงกันนำใหญ่เลยไปก็ได้ไปไปไปเร็วเร็วเก้กดเมาส์ขวานะครับถอยหลัง เคเหยียบให้มิดเลยไปโอ้ยโอ้โหโอ้โหยิงกันหนามใหญ่เลยโอ้ยโอ้ยเอาฉนนั่นแหละปุ่มโอเคหลังจากที่เราหนีจากการจับกุมของตำรวจไปได้แล้วนะอ๋อช็อต ไข่แล้วโอ้โไข่กุศุกแล้ว <c oughs> โอเคส่งสัญญาณแล้วปะเราไปลุยกันโอเคแขวนนะครับไป อนะโอเคเราได้ปืน FN Fal มานะครับติดกล้อนะงด้วยนะเอกของนะเ,เดี๋ยวเรารอบสังหารครบับเก็บเงียบนะแขวนรัดคอเลย ชิดใจปล่โอเคปล่อยให้มันผ่านไปก่อนนะครับโอเครอสักครู่ให้มันผ่านไปให้หมดก่อน

เห้ดูมาว่าคาสโตกำลังหวาดระแวงอยู่นะไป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  Stay close ไป คล่วงแล้วป่วงไปลปกไปไปขึ้นไปขึ้นไปด้าน,นบนด้าน,นบน เดี๋ยวเราจะต้องไปค้นหาคาสโตนะครับเอาอะระเบิระเบิดเอาป เข้าไปเข้าไปเกิดอะไรขึ้นมะเนี่ยบุกบุกเข้าไปเข้าไปไป โอเคน่าจะหมดแล้วแหละมาไปข้างในครับ โอ้โหมีติดเก็บเสียงด้วยมาและะ้วมาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันนี่แน่เฮดช็อตเออโอ้ยคาร์สโต้ครับโดนจอบกระบาลครับเอ,อ้ยโอ้โหเอาผู้หญิงก,ก,ก็เอาด้วยเว้ย ใส,ส่ส,สีอะไรวะสขีขาวนี่เนี่ยนี่เนี่จับกดจับกดจับกด <c oughs> โอเคปดูยันต่ออาตายแล้วนี่วะโถ คิน <บ tes S 2> ไปล okay. ุยเฮ้ยโบแมนโหดมากครับ อ้โหยี่อยู่ตรงข้ามมองไม่เห็นกันเหรอโอ้ยมีมีด้านบนด้วย หหอาาโอเคหมดหรือยังปป๊อปบุ้มไปเลย พุ่มไปเลยหมดแล้วคาร์ลอสน่าจะอยู่ตรงนี้นะคาร์ลอสยังไม่มาเลยนะครับมาช่วยนะเอาระเบิดไป โอ้ยกว่าคาร์ลจะมาช่วยโอ้ยรถทุ่มเกาะโอ้ยอ๋อโอ้ยรถทุ่มเกาะ โอเคไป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 เดี๋ยวเราไปไป่าดงไล่อ้อยไปนะครับอืมอุ้ยอ๋อ้ยโอเคอันนี้น่าจะเป็นจุดออกไปจากที่นี่แล้วนะน่าจะเป็นลานบินนะครับโอเคลอยตัวลงไปเลย อยาโอ้ยขออีกเที่ยวได้ไหมสนุกอยู่สนุกสนุกมากเลยโอเคต้องวิ่งหนีไปแล้วโอ้ยระเบิดโอ้ยโอเคโอเควิ่ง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 โอ้ยมีสายไล่ตามหลังแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหระเบิดระเบิดโอ้ยวว่งโอ้ยโดนยิงอ่ะโอ้ยโอ้โหถึงนี่เนี้ย โอ้ยโอ้ยโดนระเบิดอาา๋อุ่ยลุยรุยออ,ออกไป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 เฮ้ยขึ้นไปขึ้นไปโอ้ยโอ้ยมามานี่แะถล่มครับมาถล่มบุ้มบุ้ม ปุ้มมใครมีประกันฉันไม่จ่ายปุมโอ้ยโอ้ยโอเค้ทำลาย CPU นะอะไรวะ โอ้ยแย่แล้วมีรถมาขวางทาง,งหน้านะเมสันทำบ้าเลยนะเฮ้ยไปไหนนะอะเคเดี๋ยวต้องไปช่วยเคลียร์เส้นทางให้เพื่อนก่อนนะปุ้มโอเคลันเวเคลียร์แล้วโอเคตอนนี้เพื่อนก็ปลอดภัยแล้วนะไอ้เนี่ยโอ้ยอโอ,โอ,โอแอะ You're dead. Oh, oh. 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 oh wait. We killed you. We killed you, no. you killed You think we didn't know the plan? We always know. He's my gift to you, left. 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 Right. in honor of our new relationship. Just make sure that he suffers. He will suffer beyond so his darkest feet. So Have plans for you, มอ o r าก u วิดมีแผนอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราทนทุกข์ทรมานนะโอ e d r a g o v i c s u r e d i d โอเคครับก็ขอ,ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ